คุณสุภชัยฮะก็มาถึงประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นควันหลงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
กรณีการอภิปรายนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุภชัยครับ
ครับ
เป็นข้อกล่าวหาจากการอภิปรายที่
อืม
เรียกว่ามีความเกี่ยวโยงโดยตรง
อือฮึ
กับแวดวงตลาดหุ้นไทย
อาใช่
นะนั่นคือการเอื้อประโยชน์พวกพ้องร่วมกันปั่นหุ้น
ครับ อืม
นะที่เขามีการเปิดเผยตัวหุ้นกันออกมาอย่าง
อือฮึ
แจ้งชัดเนี่ยคือตัวของอารินสิริ
อาใช่
หุ้นอาริน
อาหุ้น ARIN
นะก็แน่นอนว่าช่วงประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ครับ
มีความเคลื่อนไหวของราคาที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะ
อืม
ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากนี่ละฮะบาทกว่าๆ2 บาท
ครับ
พรวดเดียวเลยขึ้นมาอยู่7 บาทเกือบจะไปถึง8 บาทแน่
อาๆใช่
นี่ถ้าไม่มีศึกซักฟอกเสียก่อนนี่
อา <chuckles>
ผมว่าอาจจะไปต่อนะ
อาใช่ๆ
แต่ก็ดูแล้วเมื่อวานนี้ราคาเองก็มีการทิ้งตัวลงมาค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะฮะ
ครับ
สำหรับอารินสิริแล้วทีนี้มันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอีก 3-4 หุ้น
อืม
ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
ที่มีการเปิดเผยจากการอภิปรายนะครับว่ามีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจ
อือฮึ
ในแวดวงพลังงานชื่อตัวย่อสผ.
อืม อืมสผนะฮะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปสอบถามนะฮะถึง การ ดำเนินการหลังจากนี้ว่าจะมีการเห็นว่าจะไปยื่นปปช.ยื่นกลต.เพื่อให้มีการตรวจสอบเชิงลึกนั้นเนี่ย
อืม ครับ
จะดำเนินการอย่างไรและเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิคมบุญวิเศษครับสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยสวัสดีครับสสนิคมครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุรพาแล้วก็คุณสุภชัยครับสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมนิคมบุญวิเศษครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับท่านนิคมครับเอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นที่ว่าจะมีการไปยื่นให้หน่วยงานกำกับเขามีการตรวจสอบเนี่ยทั้งปปช.กับกลต.นี่วางแผนจะดำเนินการอย่างไรเมื่อไหร่ครับ
คือเราตั้งเป้าไว้ว่าจะยื่นไม่น่าจะเกินกลางเดือนสิงหานี้นะครับในช่วงนี้กำลังรวบรวมเอกสารข้อมูลต่างๆให้มันชัดเจนแล้วก็
อือฮึ
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับก็อาจจะยื่นทั้งปปช.ยื่นทั้งปปง.ยื่นทั้งกกต.
ครับ อือฮึ
หรือศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวดูข้อมูลกฎหมายก่อนครับว่ามันเกี่ยวข้องกับตรงไหนบ้างอย่างไรเพราะว่าเราจะยื่นทุกช่องทางนะครับ
อืม
แล้วก็ฝ่ายค้านตอนนี้ก็มีการประชุมกันว่าเราจะสร้างวอลุ่มขึ้นมาคือเอานักกฎหมาย
ครับ
ของแต่ละพรรคเนี่ยนะครับมาร่วมทำงานกันเป็น
อือฮึ
พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยเราก็จะทำงานให้ถึงที่สุดนะครับ
อืมๆๆ
ที่ถามคุณนิคมนิดหนึ่งคือ จากที่มีการอภิปรายกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็แน่นอนมีการพูดถึงตัวของอารินสิริ มีการพูดถึงกองทุนประกันสังคม ทีนี้เอาอารินสิริเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นคือเราไม่เห็นมีกองทุนประกันสังคมไปถือหุ้นด้วยแล้วก็ในส่วนของหุ้นที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีสุชาติเนี่ยที่ว่ามีนายสภ.เป็นตัวเชื่อมกับอีก 3-4 บริษัทนั้นเนี่ยคือโอเคละไม่มีการเปิดเผยชื่อแต่เราก็ได้ไปทำการตรวจสอบบริษัทที่อาจจะเข้าข่ายตามข้อมูลที่มีการอภิปรายกันเนี่ยก็ไม่ได้เห็นชื่อของกองทุนประกันสังคมทีนี้เรียนถามท่านสสว่าแบบนี้คือเราไปตรวจสอบข้อมูลอย่างไรแล้วไปเจอหลักฐานอะไรที่ทำให้สรุปความออกมาได้เช่นนั้นครับ
คืออย่างนี้ครับคือเริ่มแรกเนี่ยมันเกิดข้อสงสัยก่อน
อืม
ครับ
ว่าหุ้นของบริษัทอรินสิริเนี่ยที่มีรัฐมนตรีสุชาติเป็นเจ้าของกับภริยาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ครับ
ครับ
คือทำไมหุ้นมันถึงขึ้นโดยที่ดูลักษณะแล้วนะมันสวนทางกับผลประกอบการ
อืม
อ่า
อือฮึ
นะครับอันนี้คือเริ่มแรกก่อนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อือฮึ
ครับ
เราก็เลยไปตรวจสอบว่าทำไมหุ้นขึ้นปรากฏว่าเราไปมีข้อมูลนะครับว่า รัฐมนตรีสุชาติเนี่ยกับนายสพเนี่ยเขารู้จักกันมา
อือฮึ
อืม
อืม
ก่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับมีการบริจาคโน่นนี่ให้กันแล้วก็
ครับ
อืม
นายสพเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อนายโลลิงกับนายสอเสือเนี่ยนะครับที่ผมเป็นตัวย่อ
ครับ
อืม
นายโลลิงกับนายสอเสือเนี่ย
ครับ อือฮึ
ท่านรัฐมนตรีสุชาติเนี่ยเป็นคนโอนหุ้น
อืม
ของตัวเองที่มี171ล้านหุ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้นายลอลิงไป79ล้านหุ้นเศษเนี่ยนะครับให้นายสอเสือไป12ล้านหุ้นเศษเนี่ย
อือฮึ ครับ
อืม
ซึ่งนายลอลิงนายสอเสือเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับนายสพ
อืม
เหมือนกับพวกนี้เขาอยู่ด้วยกันมาก่อน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วพอไปตรวจสอบ นายสพเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาโดยผิดปกตินะครับจาก
อือฮึ
เศรษฐีอันดับที่8-9เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่
อือฮึ
อืมฮึ
6 มันมีข้อมูลที่มันเปิดเผยออกมาจากคนใกล้ตัวของนายสพเอง
อือฮึครับ อืมครับ
นะครับว่ามีพฤติการในการปั่นหุ้น
อืม
อือฮึ
ในการฟอกเงินเนี่ย
ครับ
เราก็เลยจับมาติดต่อกันปฏิดต่อกันเอ๊ะทำไม ท่านสุชาติเนี่ยมารู้จักนายสพเนี่ยแล้วทำไมหุ้นของ
อือฮึ
ท่านสุชาติมันขึ้น
อือฮึ
อืมฮึ
นะครับ
ครับ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ปรากฏว่ามีการอนุมัติของกองทุน ประกันสังคมเนี่ยนะครับโดยท่านสุชาติเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
อืม
อนุมัติเงินประกันสังคมให้นายสพ เอาเงินประกันสังคมเนี่ย ไปทำเรื่องหุ้น
อืม ครับ
ของบริษัทตัวเองก่อน
ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
พอหุ้นบริษัทตัวเองมันดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ไปซื้อบริษัทลูกขึ้นมาอีกหลายบริษัท
อืมๆๆ
ที่หุ้นมันเองมันยังไม่ดีเนี่ยอาจจะอยู่ที่บาทเดียวหรือบาท2 บาทเนี่ยนะครับ
อืมๆ
ที่เราได้อาจจะขาดทุนไม่ขาดทุนเนี่ย
ครับ
ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปลงบริษัทเล็กๆเหล่านี้ 2-3 พันล้าน
อื
อือฮึครับ
ม
นะครับซื้อหุ้นราคาถูกแล้วเอาเงินไปลงปุ๊บมันก็หุ้นมันก็ขึ้นที่เขาเรียกว่าการปั่นหุ้นนะครับ
อืม
ครับ
หลังจากนั้นบริษัทพวกนี้ก็กลับคืนมาซื้อหุ้นของอรินสิริ
ครับ อืมครับ
อืม
อือฮึๆ
นี่ตรงนี้ที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ
อือฮึ
คือถ้าเกิดเขาไม่กลับมาซื้อหุ้นของอรินสิริเนี่ย
ครับ
หุ้นของอรินสิริมันคงไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มันก็คงไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้
อือฮึ
ครับ
พอเป็นลักษณะนี้มันก็เลยเข้าข่ายไงเข้าข่ายว่าใช้อำนาจตำแหน่งหน้าที่เนี่ยในการเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องเนี่ย
อืมๆ อือฮึ ครับ อืม อือฮึ
ทำกันขัดกันอย่างผลประโยชน์เนี่ยมันคือมันเข้าได้ มันเข้ากฎหมายหมดเลยครับ
อืมๆ
แต่อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ย
อืม
ครับ
ครับครับ
อืมครับ
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจับปฏิบัติต่อแล้วก็มีคนข้างในด้วยที่เป็นข้าราชการชั้นน้ำดีเนี่ยนะครับเขาก็ให้ข้อมูลมาส่วนหนึ่ง
ๆครับ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคคือเป็นข้อมูลที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนของกองทุนประกันสังคมถูกต้องไหมฮะ
คือแน่นอนครับกองทุนประกันสังคมเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่าหลักเกณฑ์นะในการลงทุนเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ต้องไปลงทุนในบริษัทหรือ ในพันธบัตรรัฐบาลอะไรที่มันไม่มีความเสี่ยงนะครับ
อืม
ต้องผ่านเงื่อนไขการพิจารณาความเสี่ยง
แต่ผมถามว่าบริษัท เหล่านี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงแล้วก็เป็นบริษัทที่
ครับ อือฮึ
ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
นะครับประวัติมันก็ไม่
ครับ
ฮะ
ดีด้วยเพราะเป็นบริษัทที่ขาดทุนเนี่ย
อืม
ฮะ
เหตุใดจึงเอาเงินประกันสังคมไปลงได้ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหมนี่นะครับมัน
อืม อืม
อืม
โยงกันตรงนี้
ครับครับครับ
โอเค โอเคสรุปเช่นนี้ได้ไหมครับคุณนิคมว่ามันเป็นกรณีที่โอเคละทางอารินสิรินะฮะรัฐมนตรีสุชาติอาจจะต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากนายสภนายสภได้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แลกเปลี่ยน ด้วยการที่รัฐมนตรีสุชาติอาจจะไปเอากองทุนประกันสังคมภายใต้การกำกับดูแลของตัวเองมาซื้อหุ้นหรือมาลงทุนในหุ้นของนายสภนะเพื่อให้ราคามันขึ้นเกิดผลกำไรแล้วนายสภจึงเอานำเอาผลกำไรตรงนั้นเนี่ยไปขยายการลงทุนต่อในบริษัทอื่นๆ ที่ว่าเป็นราคาบาท2บาทพวกนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ลอลิงที่ว่าเนี่ยใช่ลอลิงที่ถือทั้งหุ้น <laughs> อารินสิริแล้วอีกหนึ่งบริษัทที่อาจจะเข้าข่ายว่าเกี่ยวข้องกับนายสภหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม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 
นายลอลีเนี่ยก็คือชื่อสองพยางค์นะครับ
โอเค สองพยางค์
ครับ อ่าอ่า
ครับ
ครับ
<laughs> ชื่อลุชัยชื่อลุชัยเอาอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค
เออเออเออนะฮะเออแล้วสอเสือฮะคุณท่านนิคมครับ
สอเสือก็ชื่อคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs>
เออ
โอเค
รัฐมนตรี
คล้ายๆกันนะฮะ
ผมว่าผมรู้แล้ว <laughs> ฮะ
<laughs> เออนะครับ
โอเคฉะนั้นการยื่นตรงนี้ก็แน่นอนละฮะก็คือก็คงจะมีหลักฐานที่แน่นหนาตอนนี้การรวบรวมหลักฐานเอกสารเป็นยังไงฮะไปถึงไหนแล้วครับท่านนิคม
เออ ครับ
คือตอนนี้ข้อมูลเนี่ยเราก็มีส่วนหนึ่งแล้วนะครับถ้าจะยื่นตอนนี้ก็สามารถยื่นได้เลย
อือฮึ ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มนะครับข้อมูลเพิ่มให้มันรัดกุม
อืม
นะครับเพื่อที่จะยื่นแล้วเนี่ยไม่เสียเปล่า
อืม
อืม
ก็คือยื่นแล้วให้ปปช.ทำงานง่ายขึ้นเลยอ่ะไม่ต้องไปนั่งอะไรหาเพิ่มเติมอะไรมากมายเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืมครับ
ว่าเราต้องการหวังผลจริงๆในครั้งนี้เพราะว่าเราคิดว่าการใช้ตำแหน่งหน้าที่ทำแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันเหมือนไปหลอกชาวบ้านด้วยนะครับพวกแมงเม่าทั้งหลายเนี่ยก็ไม่รู้ภาษีภาษาเนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เพราะการปั่นหุ้นการทำผมเนี่ยเคยประสบมาก่อนสมัย
อืม
อืม
ก่อนที่ผมยังไม่ได้เป็นสสเนี่ย
ฮะฮะ
ผมก็โดนหลอกลักษณะนี้นะครับคือผมไม่ทราบเรื่องการทำหุ้นหรอกเพียงแต่ว่ามีคนมาชวนเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนั้นเราก็พอมีสตางค์ก็ไปซื้อหุ้นก็มีการทำผมถึงรู้ว่าวิธีการปั่นหุ้นเขาปั่นกันอย่างไร
อืม
อืม
นะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็โดนโกงไป
อ๋อครับ อือฮึ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าการปั่นหุ้นเนี่ยมันเป็นโทษกับ ประชาชนที่เขาไม่ทราบเขาก็มีเงินส่วนหนึ่งเล็กน้อยไปลงทุน
อืม ครับ
หุ้นเพื่อที่จะหวังได้กำไรเนี่ยแต่มา
ครับ
อือฮึ
เจอลักษณะนี้เนี่ยก็เจ๊งกันตามๆกันนะครับ
อืม ครับครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ในการยื่นเนี่ยก็โอเคละในแง่ของปปชก็คงไปตรวจสอบว่าเอ๊ะไอการใช้อำนาจในแง่ของการเอาเงินของประกันสังคมไปลงทุนหรือไปเอื้อพวกพ้องอันนั้นก็เป็นมุมของปปชอันนี้ถูกต้องไหมครับคุณนิคมฮะ
อืม
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ในแง่ของกลตก็ไปดูแล้วเอ๊ะไอราคาหุ้นของARINที่กล่าวอ้างก็ที่ปั่นที่ราคาที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมันเข้าข่ายปั่นหรือเปล่าไอตัวนี้ก็เป็นส่วนของกตรงของกลตอันนี้ถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับกลตคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ในการกำกับก็คือตามหลักของ
อ่า ครับ อืมครับ
หลักทรัพย์แล้วตลาดหลักทรัพย์หรือไอ้หุ้นเนี่ยเขาจะไม่ให้ขึ้นเกินเท่าไหร่เท่าไหร่คือเขามีกำหนดของเขาอยู่แล้วมันจะไม่สวิงขนาดนี้ไม่ขึ้นไม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม ครับ อืม อ่าครับ
ตามถ้าเป็นตามหลักนะถ
อืม
อื้ม
าไม่มีการปั่นเนี่ยไม่มีทางขึ้นได้แบบนี้
อืม
มันผิดปกติ
นะครับลักษณะนี้เนี่ยมันคือมันชัดเจนอยู่แล้วครับ
อืม
อ่า
เพียงแต่ว่ากลตเนี่ยจะตรวจสอบอย่างไร
ครับ อ่า
แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่
ครับ
เกี่ยวข้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม
อืม
มีอำนาจของรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะผมเชื่อว่ามีนะครับเชื่อว่า
อืม
อืม
มีเท่าที่มีการสอบถาม คนให้ข้อมูลก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้ส่วนหนึ่งเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
อืม อืมครับ อืม
อืม
นะครับกำลังจะเช็คว่าเป็นการฟอกเงินหรือไม่นะครับก่อนที่จะหมดอำนาจเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
อ๋อ
ก็อาจจะมีเงินใต้ดินเยอะหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วขึ้นมาฟอกเพื่อให้เงินเข้าบัญชีให้ถูกต้องหรือเปล่าอย่างไรเนี่ยเพราะว่าการเอาเงินใต้ดินขึ้นมาบนดินน่ะ
อ่าฮะ ครับ
การฟอกเงินลักษณะการซื้อหุ้นเนี่ยมันคือมันง่ายสุดแล้วมันเร็วสุด
อ่า
นะครับมันอาจจะผมคิดว่าอาจจะเชื่อมโยงไปถึงหลายคนนะครับตอนนี้
เออมันเป็นกลไกที่เอาพูดง่ายๆตรงๆคือฝ่ายการเมืองเขาใช้อยู่แล้วหรือเปล่าไอ้วิธีการแบบเนี้ยฮะท่านนิคม
อืม
ผมเชื่อว่าใช้แบบนี้ครับตอนนี้เพราะว่า
อืม
เออ
เงินเนี่ยมันเยอะเราทราบดีแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันทุจริตเยอะมากนะครับ
โอ้มหาศาลเลย
อืมครับ
แล้วถามว่าการทุจริตถ้าเงินไม่อยู่ในบัญชีคุณก็ใช้เงินไม่ได้ถูกไหมครับเงินอยู่ใต้ดินเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะใช้วิธีลักษณะนี้หรือเปล่า
อ๋
อืม
ผมเชื่อว่าลักษณะนี้นะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเร็วในการ
อ อ่า
ฟอกเงินโดยใช้หุ้นเนี่ยนะครับมันเร็วมาก
เหมือนกับหาทางฉีดเงินเข้าไปในตลาดหุ้นแล้วพอเอาออกมาเนี่ยก็ไป
ก็ขอครับ
declare กับแบงค์ได้ว่าอ่ะที่มาที่ไปก็คือเป็นเงินที่ได้มาจากการขายหุ้น
ถูกต้องนะถูกต้องครับ
อ่าโอเค
อืมอืม
สรุปใจความสำคัญตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งเท่าที่ผมฟังดูจากท่านสสแล้วก็ตามการอภิปรายนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเด็นหลักๆก็คือ1เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ากองทุนประกันสังคมอาจจะไปลงทุนแบบผิดวัตถุประสงค์ผิดวิธีการผิดเงื่อนไขหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อันนั้นเรื่องที่ 1เรื่องที่2นี่นายสพและพวกอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปั่นหุ้นสร้างราคาหุ้นเช่นนั้นใช่หรือไม่
ครับถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็รัฐมนตรีสุชาตินี่อาจจะเป็นลักษณะของ2บวก1นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะมีการไปเอื้อประโยชน์มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรจากตำแหน่งหน้าที่ อย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับก็คือใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยนะครับในการอนุมัติ
อือฮึ ครับ
อืม
เงินประกันสังคมเนี่ยให้พวกพ้องตนเองนะครับ
อืม
แล้วพวกพ้องตนเองก็กลับมาซื้อแล้วให้ตัวเองได้ประโยชน์
อืม
มันก็คือว่าประโยชน์ร่วมกันน่ะก็คือพวกพ้องและตนเองได้ประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ของรัฐมนตรีเอง
ครับ
อืมอืมอืมนะครับ
อ่ะโอ
ฮะ
เรียกว่าขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ
เคเอา
ครับ
ได้ครับถ้าเกิดมีการไปยื่นหรือมีหลักฐานอื่นใดที่สามารถเปิดเผยได้หลังจากนี้ก็รบกวนท่านนิคมอัปเดตด้วยนะฮะ
ครับก็คือจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมันมีอีกนิดหนึ่งนะแต่อาจจะไม่เกี่ยวกับหุ้นหรอกเพียงแต่ว่า
ครับ
ในการฟอกเงินหรือการเอาเงินขึ้นมาบนดินมันมีเงินก้อนหนึ่งที่ผลประโยชน์มหาศาลก็คือเรื่องแรงงานเนี่ยผมพูดสั้นๆสัก1 นาทีนะครับขอเวลา
อืมเชิญครับ
อาครับ
นิดหนึ่ง
เชิญครับ
คือตอนนี้เนี่ยมันมีแรงงานของเมียนมาเนี่ยซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวที่เขาจะหมด อายุในการทำงานเนี่ย
อือฮึ
ภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ แต่กระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับของสุชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเร่งให้มาขึ้นทะเบียน
อืม
ภายในวันที่ 1 สิงหาหมายว่าเร่งให้ขึ้นทะเบียนก่อน
อือฮึ
1 สิงหานี้นะครับ
ครับ
มันจะหมดแล้วเนี่ยครับ
อือฮึ
ดังนั้นใครที่ไม่เร่งมาทำตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณทำทีหลังเนี่ยเขาจะต่อให้ปีต่อปี
อืม
แต่ถ้ามาทำให้เสร็จก่อน 1 สิงหาเนี่ยต่อให้2 ปี
อืม
2 ปีหมายถึงว่าเป็นสิ้นอายุที 13 กุมภาพันธ์ 68 เลย
อือฮึครับ
อืม
ทีนี้พอเร่งปุ๊บเนี่ยทำไงครับนายจ้างเดือดร้อนครับ
อืม
เพราะนายจ้างเนี่ยก็เอาแรงงานมาบางคนมีลูกมีแรงงาน100 200 300 คนเนี่ย
ครับ
มีการเรียกเก็บครับหัวละ 7,000 บาท
อืม โอ้
อืม
หัวละ 5,500 5,500 หัวละ
อือฮึ
8,500 ก็มี
ครับ
นายจ้างบางคนจ่ายไป 800,000 บางคนจ่ายไปล้านกว่า
อืม
เห็นไหมครับ
อ๋อ
โอ้
มาร้องที่พรรคผมเมื่อวานเอง
ครับ
บอกว่ามีโบรกเกอร์คนหนึ่ง ชื่อนายสุชอสุชินเอาผม
โบรกเกอร์
พูดเลย
อ่า
อะฮะสชสช
นายสุชินคนนี้เป็นโบรกเกอร์
ครับ
เก็บเงินให้ผู้ใหญ่ในแรงงานในกรมแรงงานถ้าใครไม่ผ่านโบรกเกอร์เนี่ยขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จ
อ๋
อ
นี่
ืม
อ
ตรงนี้ครับมันทุจริตกันแบบนี้ครับตอนนี้
ครับอือฮึ
แรงงานมันขึ้นทะเบียนก็หลายแสนคนเงินนี่หลาย
โอ้โห
พันล้านนะครับผมบอกให้
โอ้โห
อืมอือๆๆๆๆ
โอ้โห
เล่นกันอย่างนี้ครับตอนนี้
ครับครับ
แล้วต้องมาขึ้นทะเบียนก่อนมันจะยังไม่หมดอายุครับ
อือฮึ
อีกตั้ง7 เดือนเขาถึงจะหมดอายุแล้วทำไมมาเร่งตอนนี้ก็เลยสังเกตว่ามาเร่งในช่วงตัวเองมีอำนาจ
อืม ครับ
อืม
มาทำตรงนี้ก่อนเกิดหมดอำนาจแล้วมันคือมันทำไม่ได้ไงครับมันทิ้งทวนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อๆๆๆ
เออ
เรื่องนี้ก็ต้องตามต่อครับ
โอ้โห
ครับ
นี่มันฟังดูคล้ายๆกับกรณีของการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเลยนะคือเหลืออีก7ปี <laughs> ก็มาขยายต่อเออเออโอเคฉะนั้นเอาถ้าจะเชื่อมโยงเข้าตลาดหุ้นเนี่ย
เออ ครับ
คือคุณนิคมกำลังจะบอกว่ามีโอกาสนะถ้าเกิดไอ้เงินก้อนนี้มันสำเร็จมันอาจจะมีเงินทะลักเข้ามาในตลาดหุ้นอีกเป็นจำนวนมาก
ถูกต้องถูกต้องเอามาฟอกต่ออีกครับเพราะว่าเงินพวกนี้มันอยู่ใต้ดินเนี่ยเพราะว่าเก็บเงินเข้ามาแล้วไม่ออกไปเสร็จให้เขาไง
อืม เออ ครับ
มันก็เป็นเงินสดใช่ไหมครับ
โอเค
อืม
เงินสดมันจะเข้าบัญชีไม่ได้มันก็ต้องมาลักษณะนี้มาซื้อหุ้นอะไรกันนี่แหละครับ
อา อ
อืม อ้าวท่านสสนิคมขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณนิคมบุญวิเศษครับสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
อืม
เอาอย่างนี้ก่อนนะ
ฮะ
เราคือมันไม่ใช่รายการทางการเมืองแล้วนะฮะ
อืมอืม
แต่ทีนี้ในส่วนของต้นแหล่งของข้อมูล
อ่าอ่าอ่าครับ
กรณีนี้เราก็จะเรียกว่าแหล่งข่าวก็แล้วกัน
อืม
นะฮะมันบังเอิญไปเป็นท่านสสนิคมที่มีการอภิปรายกล่าวหารัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
ครับ อืม ครับ
แล้วมันก็มาเกี่ยวข้องกับหุ้นอารินสิริที่มีผู้ถือหุ้นในตลาดหุ้นอยู่เป็นจำนวนมาก
อืม
และไม่เพียงเท่านั้นจากการตรวจสอบเชิงลึกของเราเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราพูดไปถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ
อ่าฮะ
สภ.เนี่ยเราพอจะรู้แหละว่าเป็นใคร
อืมอ่า
นะแต่มันยังไม่ใช่เรื่องที่จะเปิดเผยกันในชั้นนี้
ครับ อ่าฮะ
นะแต่ทีนี้จากการตรวจสอบดูหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสภ.เนี่ย
<laughs> ครับ อืมอืม
รวมๆกันนะผู้ถือหุ้นทั้งอารินสิริทั้งกลุ่มของสภ.
ครับ อืม
ทั้งกลุ่มของลอลิงอันนี้พูดได้คือลุชัยผู้ขันอนันต์
อืม
ไม่ได้กล่าวหาอะไรนะแต่บอกว่าเอาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเหล่านี้ผู้ถือหุ้นเป็นหลักแสนคนนะ
อ่า อ๋อ
รวมๆกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เป็นแสนนะ
ครับ
ฉะนั้นหากว่ามันจะมีพฤติกรรมใดที่อาจจะส่อ
อืม
ว่าเป็นการทำผิดกฎหมายตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของผู้ถือหุ้นอื่นๆด้วย
อ่าใช่
นะฮะฉะนั้นก็แน่นอนในส่วนของการ ตรวจสอบแล้วก็นำเสนอเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะเราก็มีหน้าที่จะต้องให้ข้อมูล
อืม
กับนักลงทุนไปพิจารณาต่อ
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
อ้าวคุณสุประชัยครับ
ครับ
ว่ากันไปแต่ผมชักจะสนใจตัวหลักฐานที่จะมีการยื่นไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืมอืม
ก็คือในชั้นนี้มันเปิดเผยกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
อ่าอ่าใช่ใช่
นะแต่พอเมื่อยื่นแล้วแล้วก็ตัวไหนที่อาจจะสามารถเปิดเผยได้เป็นประโยชน์กับสาธารณะเนี่ย
ครับ อืม อืม
นะฮะเราก็จะรีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไป